ขวาใกล้ขวาใกล้
สวัสดีครับทุกคน พวกเราเด็กดมแก๊ส วันนี้เราอยู่กันที่สนาม Boneyard Airsoft Field เป็นสนาม CQB กลางแจ้งที่เปิดมาใหม่ได้สักพักหนึ่งแล้วนะฮะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของพวกเราที่ลองอัดด้วย GoPro ทำให้มุมกล้องเนี่ยมันอาจจะเวียนหัวสักหน่อยนะครับ โดยปืนที่ผมใช้ในวันนี้จะเป็นโตเกียวมารุอิ Hi-Capa 4.3 และโหมดที่เราเล่นกันในคลิปนี้เป็นโหมด Capture the Flag ที่ทุกคนเนี่ยจะตายเกิดได้ 2 ครั้งนะครับ เราไปดูกันเลยดีกว่าว่าบรรยากาศภายในสนามเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง
เอ้ยพี่พึกเอ้ยโย เอ้ยกันวิ ใจอ่ะใจไม่ออกกล้องอ่ะใจ ออกกล้องหน่อยเอ้ เออ ยิงด้วยสายตา ยิงด้วยมือได้ไหม เคลียร์ เคลียร์ป่ะกับวิทย์ ขวาใกล้ขวาใกล้ โดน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 
โอเคสลับฝั่งครับ โดยในรอบที่2เนี่ยเราจะมาอยู่ด้านนอกแทนนะฮะ
มันเข้าไปแล้วเหรอ
Yeah, boy.
ครับผม ไป เออเพลงกันอยู่เดทใช่ไหม เออผม friendly fire
โอเค ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ นอกจากโหมด Capture the Flag เนี่ย ยังมีโหมด Domination ที่ตายเกิดได้เรื่อยๆ และยังมีโหมดวางบอมและด่านการเล่นกลางคืน แต่ว่าค่อนข้างน่าเสียดายนะครับ ที่แบต GoPro เนี่ยมันดันหมดซะก่อนทำให้ผมเนี่ยไม่ได้ถ่ายมาให้ทุกคนได้ดูกัน ถ้าเกิดชอบเนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้พวกเราเด็กดมแก๊สขอลาไปก่อน สวัสดีครับ